มีต้นทางด้วยค่ายเป็นคนสร้างเพลงนะคะ แล้วก็สื่อกลางของ บทเพลงของเราที่จะส่งถึงทุกคนนั่นก็คือสถานีวิทยุแล้วก็คลื่นลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของเรานี่เองนะคะ และรวมถึงปลายทางนั่นก็คือกำลังใจของพี่น้องบ้านเราเนาะถ้าไม่มีทุกคนเข้ามาขอเพลง มาฟังเพลงที่คลื่นต่ายอรทัยก็น่าจะไม่ได้เป็นที่รู้จักมายาวนานจนถึงวันนี้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นขอแรงกำลังจากพี่น้องชาวสระบุรีเสียงปรบมือดังๆให้กับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ ทักทายนะจ้า ขอเป็ดจักโตหนึ่งได้ป่ะจ้า <laughs> โห อันเนี้ยคือด้านขวาก็เรียบร้อยมากเลย ด้านซ้ายก็เรียงแถวเรียบร้อยมากเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณดอกไม้ด้วยนะคะ เอาล่ะ วันนี้อีกหนึ่งผลงานเพลงนะคะ มาร่วมเฉลิมฉลองกัน ต้องบอกว่าเพลงนี้ก็เป็นที่รู้จักของพี่น้องบ้านเราด้วย ต้องขอบคุณที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะคะทำให้พวกเราได้รู้จักเพลงนี้ และอยากจะบอกว่าเรามาร่วมเฉลิมฉลองไปพร้อมๆกันกับผลงานเพลงนี้ที่เดินทางมาถึง สี่ร้อย ล้านวิวแล้วนะคะ